เอาเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับยูกิแบบัตนะครับผมวันนี้เนี่ยเราก็จะมา solo rank กับการรีวิวสกินใหม่นะครับ ชื่อว่า Beast Gang Parrot Rouie นั่นเองนะครับผมเป็นสกินของ Rouie นะครับ เป็นระดับ Limited สีเขียวนะครับผม ก็สกินนี้นี่ไม่รู้ว่าจะสวยหรือเปล่านะ เพราะว่ามันต้องซื้อเขาเรียกว่าอะไรนะ ต้องซื้อ pass มันนะครับผม เจ็ดวันก็จะได้เป็นถาวรนะครับ ก็เกมนี้ผมจะเล่นเป็นเซตประมาณนี้นะครับผมเป็นของแท้งซะส่วนใหญ่นะ เพราะว่าลูอี้มันก็สกิลอะไร cooldown เร็วอยู่แล้วนะครับผม พลังแฝงก็เป็น Forest นะครับ ก็คือเป็นผีเสื้อนะ เอาไว้ตัดต่อด้วยท่าหนึ่งนะครับผม ซึ่งเอาจริงลูอี้เนี่ยเมื่อก่อนในการแข่งเนี่ยเขาใช้กันบ่อยนะ แต่คือตอนนี้ตั้งแต่แข่ง เอ ไอ ซี นี่ยังไม่เห็นทีมไหนใช่เลยใช่ไหม คือน้อยนะครับผม เหมือนกับว่าไม่ฮิตแล้ว <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับ นี่เอฟเฟกต์ท่าหนึ่งอะไรก็ไม่ได้เปลี่ยนนะ ลิงมาแล้ว ลิงรอทุบเทวนาถเลยเพื่อน นายทุบเทวนาถเลยนายนายได้คิวแน่นอน เทวนาถเลยไม่เต็มเพื่อน เอ้า แล้วลิงเราไปทุบเออโร่ทำไมวะนั่น เออ เองก็ไม่ได้คิวดิเพื่อน เออ ยังไงยังไง รอตีนให้ครับ รอตีนให้ อาดูอินเข้ามาแล้วเพื่อน ทุบมัน เรียบร้อยครับ คือเอาจริงลูอี้เนี่ยมันก็เป็นตัวป่วนนะ ถ้าสมมุติว่าเล่นกับทีมหรือว่าเล่นกับป่าที่แบบอย่างเอเลนดอร์อย่างเงี้ย หรือว่าเพจเงี้ยก็คือเก่งนะครับ เพราะว่ามันจะเล่น combo กันได้เนาะ เอ้า โดนแย่งเฉย โอ้โห เหลือจะเชื่อครับผม ไป ไปตี Dark Slayer แก้เขินดีกว่าไปเพื่อน อย่าบอกว่าถ้า Dark Slayer โดนแย่งนี่คือยอมแพ้เหอะไปตี รีบตีรีบตี ลิงเราไม่มาด้วยนะ ออยมันจะมาแย่งเพื่อนจะโดนแย่งนะ เกือบแล้วครับผม เอาฟิกจับเลย ก็มาดีครับ ผมยังไม่กด ulti นะ ผมว่ามันตายว่ะ โอ้โห มันไม่ตาย โอ้โห มาดิ สู้มันโอเมน เรา ulti ให้ โอ้ ผมว่าสวยแล้วว่ะ ผม ulti ช้าว่ะ นี่คือผมผิดเต็มๆเลยว่ะ ผมแม่งเลย เอ้า หลบโยกไปหนึ่งที double kill เอาจริงเมื่อกี้ผม โอ้โห ผมควรจะ ulti เร็วกว่านี้นะ ไม่รู้เป็นไรทำไมเมื่อกี้คิดช้าไปว่ะเพื่อนๆ เมื่อกี้ผมพลาดเอง ถ้า ulti เร็วกว่านี้คงดี
The iron defense line has disappeared. Send in the
เฮ้ย เทวนาเลือดครึ่งหลอดเพื่อน เอามัน ลิง warp ลงมาทุบมันของฟรี ลิง เอาโอเมนมาว่ะ เอา เอาเฮ้ย เทวนารอดว่ะ <laughs> เมื่อกี้โอเมนไม่น่าลงมานะ ให้ลิงลงมานี่จะดีกว่านี้มากนะครับ ถ้าลิงลงมาก็ได้คิวไปละ อ้าว แล้วนั่นอะไรวะนั่นละรอเลี้ยว รอเลี้ยวนายกลับดีๆเมื่อกี้นายก็รอดแล้วนะเดินเฉยๆก็รอดแล้วนะครับผม
Our Slayer Lane tower is under attack.
ยังไงดีวะเนี่ย รู้สึกว่าทีมเรามันจะแบบเอ้ย ต้องรอดผมต้องรอดสะสะบัดออกไป <laughs> มันไม่ให้ผมเข้าบ่อ เฮ้ยโอ้โหรอเลี้ยวเราเอาเกินว่ะ รอเลี้ยว double kill นะครับ ผมว่าเด็กเกมนี้ผมเล่นกับรอเลี้ยวดีกว่านะ เพราะว่ารู้สึกว่าลิงจะไม่ค่อยลงมาด้วย ulti ผมนะครับผมเรียก ulti มาทีไรลิงไม่เคยมาเลยนะครับ
I won't be afraid anymore.
ไปเล่นด้านล่างดีกว่า ผมว่าเดี๋ยวผมอาจจะต้องเล่นแบบโยกป้อมนะก็คือแบบผมอาจจะแบบว่าให้โอเมนแยกดันอีกหนึ่งเลนแล้วผมก็ไปอีกหนึ่งเลนเพื่อเรียก ulti อะไรประมาณนี้ครับ ทำอย่างนี้นี่ผมว่าน่าจะได้ป้อมว่ะ เนี่ยเดี๋ยวผมจะไปเห็นไหมฝั่งตรงข้ามเนี่ยอยู่ล่างกันประมาณ สามสี่ ตัวนะครับผมโอโล่อยู่กลางผมจะไปดันบนนะครับ แล้วพอคีปเราใกล้ป้อมบนเราก็จะกด ulti เรียกมันนะครับผม อันนี้คือ นี่เห็นไหมบน map คือฝั่งตรงข้ามอยู่ล่างหมดเลยนะครับ ของฟรีเพื่อนป้อมฟรีมาให้หมด มากันให้หมด <laughs> ตีป้อมฟรีไปเดี๋ยวผมโยกล่างให้เออต้องเล่นอย่างนี้นี่ครับผม เห็นไหม เขาก็จะกันป้อมไม่ทันนะครับเห็นไหม เดี๋ยวเราเล่นอันตีนะ โอโล่อยู่บนนะครับ เอา เอาบัฟก่อนไหมเพื่อนเฮ้ยเอาเลยเนี่ยมันมีตัวเดียวลุย ผมมันมีพวกสองคนไหว มันมีกาลีมาช่วย ไม่ได้นะ เขามากันทันหมดแล้วนะครับ เราก็ต่อไปเรื่อยๆนะครับผมเล่นลูอี้เนี่ยมัน ไม่ต้องไปยืนล้ำนะ ถ้าล้ำก็คือแบบว่ากดท่าหนึ่งต่อต่อไปพอนะครับ ท่าหนึ่งก็แอบแรงอยู่นะครับผม เทวนาเลือดครึ่งหลอดล้ำมัน ล้อเลี้ยว เรามีฮิวเรามีล้างให้ครบถ้วน ทำไมลิงเรามันไม่เคยมาอยู่ในจอทีมเดียวกับทีมเลย ไม่ได้อะ เอาป้อมล่างไหมโจ๊กเกอร์ มันอยู่ล่างกันเยอะมาผมเรียก ulti เทคนิค combo กลับมาแบบหล่อเท่เลือดเต็ม รอเลี้ยวยังไงผมมีฮิว นี่กดทั้งฮิวทั้งล้างให้กดบ่อให้ด้วยเอารอเลี้ยวยังไงดิฟหลบบ่อครับผมแล้วก็ดิฟเอารอเลี้ยว <laughs> ดิฟกลับมาตอนบ่อหมดเอาเดี๋ยวมันจะตายอยู่ รอเลี้ยวสวยจัด นั่นแหละเพื่อน นั่นแหละ สวยครับผม <laughs> ล้อเลี้ยวยังรอด เออ
Slayer has been summoned.
ล้อเลี้ยวเล่นดีนะครับ คือเมื่อกี้เนี่ยเราวางบ่อไปเนี่ยฝั่งตรงข้ามก็จะแบบงงๆนะแบบเอ้ยสุดท้ายต้องไปกันตรงบ่อหรือว่ามันจะดิฟหลบบ่ออะไรประมาณนี้ <laughs> แต่เราเลี้ยวไม่กลับนะครับเมื่อกี้ก็ฝั่งตรงข้ามก็เลยแบบมึนๆอ่ะแบบเอ้าไม่กลับอะไรประมาณนี้อุตส่าห์ไปรอที่บ่อนะ นี่เดี๋ยวเราจะกลับบ้านแบบหล่อเท่นะครับ แล้วกลับมาแบบหล่อเท่ เอ้า เอ้าเฮ้ยแล้วผมไม่กลับไปอ่ะ ผมกด ผมกดกลับไปแล้วนะเมื่อกี้ เอ้า มันยังไงล่ะเนี่ย เอ้าอย่างนี้ทีมไฟเสียเลยเอาเสียเลยดิครับผม เอ้ยแต่เมื่อกี้คือผมกดกลับบ่อแน่นอนนะครับแล้วก็แบบ กด กดไม่ได้แบบว่าไม่ได้กดเร็วไปด้วยนะ แต่มันไม่กลับไปให้นี่ครับผม ต้องงงเลยว่ะ เจออย่างนี้ไปนี่ผมก็งงนี่ครับ เมื่อกี้ไฟแพ้เลยนะครับผม โมเมนยังไงฆ่ามันตายไหมเรากดอันติเรียกใครก็คงไม่มีใครมาเพราะเขาตายกันหมดนะครับ อ้อยมันมากันเร็วนะผมอุตส่าห์จะเนียนเล่นแบบว่าเรียกมารวมร่างนะครับ <laughs> ไม่ทันนะครับผม เราต้องให้โอเมนไปแยกดันอีกเลยอ่ะแล้วเดี๋ยวผมค่อยเรียกเข้ามาอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วฝั่งตรงข้ามก็กันเลนดีด้วยนะมีกาลีนะครับ ต่อไปเรื่อยๆ โอเมนจับแล้ว เราวางบ่อล่วงหน้าให้เผื่อจะเข้าบ่อนะครับผมเข้าได้แล้วน่ะอ๋อไม่เข้าด้วยว่ะ เราฮิวไปแล้วเพื่อน <coughs> ยังไง โจ๊กเกอร์เราแตกไปแล้วอืมเราอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆเราวางบ่อให้เอาแต่เข้าบ่อก็เข้าเลยรอเลี้ยว รอเลี้ยวไม่เข้าบ่อ ยังไง กดท่าหนึ่งช่วย รอเลี้ยว <laughs> รอเลี้ยวไม่เคยเข้าบ่อไอ้ลิงเราอยู่ไหนเนี่ยโอ้ไม่เคยอยู่ทีมไฟเลยมาช่วยหน่อยลิง ลิงมาหน่อยเร็วๆเอ้า อ้อยกลัวลิงมาใช่ไหม <laughs> แล้วลิงก็ไม่มาอันตีจากผมด้วยนะ เออเหลือจะเชื่อเลยครับผม เออว้าวกลับเองเลยไม่ยอมส่งบ่อให้นะครับงอนละ เอ้ยอ้อยมันหวนออกแล้ว อืม เมื่อกี้ผมวางบ่อลึกไปนะนึกว่ารอเลี้ยวมันจะได้ป้อมอะไรประมาณนี้นะครับก็เลยวางเผื่อไว้นะ ให้ป้อมมา เราไม่มี ulti เพื่อ ulti อีกสองวิ รอเลี้ยวมาช่วยเพื่อนหน่อยเร็ว รอเลี้ยวมาเร็วเรียกรอเลี้ยวมาก่อนตัวเทพตัวแบกทีมเรา โจ๊กเกอร์ระวังเอาโหโจ๊กเกอร์ตายโคตรเร็วเลยครับผม เอา ยังไงเหลือก็แค่เรา ใช่ไหมเอาโจ๊กเกอร์ยังไม่ตายนี่หว่า เดี๋ยว รอเลี้ยวไม่เข้าบ่อ ยังไงวางบ่อให้ กดฮิวให้ด้วยเอา เข้าบ่อไปสิ ไม่เข้าเอาดิสู้มันระวังบ่อตรงนี้ให้เอา จะเข้าก็เข้านะ ยังไง รอเลี้ยวไม่เข้าครับผมเอาสู้ อือเอาวางบ่อให้ ดิฟเข้านะเดินเข้าไป ไม่เข้า อ๋อเหลือจะเชื่อครับผม เออ มันไม่ยอมกลับบ้านละรอเลี้ยวเนาะ นี่รอเลี้ยวเราโคตรแบกครับผมบอกเลยตอนนี้ใครก็อยู่รอเลี้ยวเราไม่อยู่แล้วนะครับ ผมเล่นกับรอเลี้ยวนี่แหละ เออรอเลี้ยวกลับบ้านไปหนึ่งที แล้วเดี๋ยวผม ulti เรียกรอเลี้ยวมาตัวแบกทีมเรามาด่วนๆผมจะแตก โอ้ผมตายว่ะแต่รอเลี้ยวมาครับผม ก็มาดีครับตัวแบกเราสู้ได้ผมมั่นใจ เขาไหว เขาไหวครับผม เขาไหว เขาไหวครับผม เอ้า ได้ไหมเนี่ย โอ้โหออโร่ยังอยู่อีก เกือบหล่อแล้วนะครับ อืม ผมว่าเดี๋ยวก็ เล่นต่อไปนี่อาจจะแพ้แล้วครับเริ่ม late game แล้วนะ เทวนาถแรงชิบเป่งเลยครับผม เออลิงเราเอ้าเรียกโอเมนมาช่วยสมทบทีมรอเลี้ยวมาหน่อยเร็ว มา เรามีฮิวเรามีล้างเพื่อน โอเมนไปตรงนู้นแล้ว เอามันเทล ยังไงเราเรียกเปิด ulti ผมล้างกดฮิวให้ โอเคไหวอยู่ครับ เออนั่นแหละ จะมีใครกลับบ้านเปล่าแต่ผมกลับบ้านแล้วผมเรียกกลับมาไม่ได้นะ อ่ะกลับไปโอเมนเดี๋ยวผมเรียก ulti อีกเจ็ดวิเพื่อน มันตายสาม ผมเรียก ulti ให้โอเมนกับโจ๊กกับโจ๊กเกอร์มาได้นะครับ วางบ่อไปตรงนี้ผมกลับบ้านก่อนเติมเลือด แล้วผมก็กลับไปแบบหล่อที่ นี่ น่าจบเกมนะครับ จบไหม จบแล้วล่ะนะครับผม รอเลี้ยวเกมนี้แบกมากนะครับผมบอกเลย คือแบบแบกโคตรๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นการมารีวิว skin ใหม่ของน้องรูอี้นะครับผมเป็นตัวละครที่คนเล่นไม่ค่อยเยอะด้วยนะคนเล่นน้อยนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นตัวที่ปวดนะถ้าผมว่าใครเล่นช่ำๆนะครับผม
To see the truth.
รอเลี้ยว damage สี่สิบห้านะครับ เราได้เราได้สิบคะแนนนะครับผมก็ถือว่าโอเคอยู่นะเราก็ซับไปเยอะนะครับผม อ่ะยังไงก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ